สวัสดีครับอยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เราจะย้ายบ่อแล้วครับ ย้ายบ่อกันย้ายบ่อย้ายบ่อ ย้ายอีกแล้วครับวันนี้ ย้ายไปลงที่ใหม่ครับงานเราเยอะจัด เห็นแต่คันเล็กๆแบบนี้ก็งานเยอะเหมือนกันนะ บอกเลย งานหลายกันเด้อ ทำขาช้างมาใหม่แล้วครับ ขาช้างมาใหม่แล้ว เดี๋ยววันนี้จะขึ้นให้เบิ่ง ว่าอันใหม่มันแข็งแรงหรือเปล่า ยัง อวยทางนี้แล้วเนาะ คาดขยับแล้วไหม เออได้ยินแล้ว บนอีกแล้ว บนอีกแล้ว <laughs> ขอโทษได้ปะล่ะ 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 <laughs> ขอโทษก็ว่าได้อีก ฮู้ ผู้ใหญ่ตั้งแต่มือวานเลย ฟ้าวไหล ฮะ เดี๋ยวดูขาช้างเราใหม่ครับอ่า นี่ขาช้างใหม่เดี๋ยวประเดิมเลยวันนี้ เป็นยังไงแข็งแรงหรือเปล่าไหนก็ดูหน่อย โอ้ แบบนี้เลย มันต้องขยับมาหน่อยเออ ระบบขยับว่ะ เอออันนี้มันคือ เป็นจะสี่ว่ะ โอ้ต้องขยับเองบ่ เหมือนยังเอียงๆอยู่นะ พูดไปอ่ะ ทำขาช้างมาใหม่ครับ เอาลองเบิ้ง น่าจะแข็งแรงกว่าเดิม ดีนะรอบตะกี้ที่ลงทะเลได้ <laughs> สุดได้นะ จอดเทรลเลอร์ผิดลายอีกแล้วผมพลาดเลยวะ จานเท่บนเลยครับ เห็นเป็นไหน ได้แล้วบ่ โอ้ ได้บ่ เออปิดประตูน้ำเด้อเอา ประตู
ไปรับรถดูสิแหละ
เดี๋ยวเขาก็ด่าผมอีกแหละเปิดลำล่ม ถึงด่าหลายรอบแหละ บ่ปิดย้อนบ่ปิดประตู เดี๋ยวมันแกะกิ่งไหม ย้อนเจ้าอะล่ะ <laughs> คอยถึงด่าเลย บ่ว่าคนขับไม่โคตรว่าคนขับเทเลอร์
เอาออกรถอย่างเดียวเนาะ
สุดได้วะ โอ้ย
ไปใส่
ไปสายเจ็ด
โอ้ ป่าผู้สาวบ่
อะไรเซ็ก <laughs> เดี๋ยว
เห็นบ่เห็นบ่ปิดประตูได้บ่เนี่ย
ไปไปพี่ไป
ปิดต้นไม้ บอกว่าจะจอดชิดต้นไม้เลย
เออนะ มาเหรอ เฮ้เฮ้เฮ้
ทำอะไรก็ผิดเสมอ
เออ
เออแต่ไม่เคยดีในสายตาใครหรอก
ฮะเอาขึ้นรถจานเท่เลยเนาะ อันเนี้ย เอาไปขึ้นรถพี่เท่เด้อ
บอกแล้วมัดมัดเอาเสียงมัดลากลากมาเลย
คิดบาปรถผมเบิ่งมันครับ
มันเป็นรถเท่าหรอกเนาะ
ไป ไป <laughs> ไปเดี๋ยวเราจะไปแล้วครับเดี๋ยวไปคนเดียวแบบเฟี้ยวๆเลย โอ้บ่เอาใหม่ห้องรอออกให้เลย อืม ย้ายอีกแล้วไป ด้วย โอ้ย มือใดเนาะ <laughs> มือใดไปจักมันจะคูลง ไป เรา ไปลาแล้วครับบ่อนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมมีคนโทรมาแล้ว บ๊ายบายครับสวัสดีครับ